ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันเหมือนเดิมนะโอ้วันนี้ก็ล่อเลยนะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมกับเกม ROV เหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กับฮีโร่อย่าง Raz นะครับผมนักมวย เป็น ฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะทุกคนแต่แบบว่าไม่มีนะ เล่นเคยเล่นตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะเฮ้ยโอ้โหยังไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเลยโอ้โหมาถึงก็เจอแวนไฮครับโอ้โหลัมเบอร์ แล้วผมฮุกจังหวะนี้ฮะ อันนี้เป็นการเล่นธรรมดานะทุกคนไม่มีอะไรมากมายปึ๊บไปเราต้องทำอะไรสักอย่าง เคลียร์คลิปก่อนฮะ โอ้โหทำไมลงมา3เลยอะลง4เลยเหรอ เดี๋ยวผมขึ้นกลางดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เล่นเป็นโหมดธรรมดานะคนมันก็เลยจะแบบตำแหน่งมันจะแบบแปลกๆหน่อยนะลงไปข้างล่างไหมดีอย่าเพิ่ง แจกหมัดจังหวะนี้เจ็บอะต้องมีเจ็บบ้าง นี่ไงโดนไปเจ็บนะ โอ้เจ็บอยู่อีแวนไฮแวนไฮ นี่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ในป่ามีใครไหมเช็คให้หน่อย โอเคไม่มีใครฮะ นี่ไงโดนแวนไฮอยู่ในป่าน่ะเข้าไปดิ เข้าไปดิเพื่อน โอ้โหจังหวะนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเอาเฮ้ยไอตัวบ้านี่มาจากไหนวะนี่ไงเฮ้ยปึ๊บมับเขาให้โอ้โดนลัดช็อต ไปฮะ มึงเด้อมึงเด้อ แจกหมัดครับโอ้โดนคีป ไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงเอาดิ คุณจะเข้ามาได้ยังไงล่ะ แล้วผมเคลียร์คลิปจังหวะนี้เฮ้ยเอานะผมมี ulti นะผมมี ulti นะเอาดีนะทำดีนะทำไปทำให้มันดีๆนะ ทำดีๆนะทำดีๆนะจังหวะนี้ครับผมฮุกเข้าวงเฮ้ยเอาเป้าโมช็อต เราต้องจัดนะ เราต้องจัดฟอเรน ฟอเรน อะไรฟอเรนฟอเรน นี่ไง ตุ้มเฮ้ยโอ้โห last shot ผม ผมกำหมัดนะผม skill check ไปไม่โดนฮะ เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep ก่อนดีกว่า ในป่านะระวังมัน ยังไงกันเนี่ยหรือว่ามันอยู่มังกรวะทุกคน เฮ้ยในป่ามี เฮ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแวนไฮโอ้โหแวนไฮมันดักผมแม่ ไอตัวบ้านี่มันฆ่าผม เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ เอ้า โอ้โหไอจุกกุ๊กไอจุกกุ๊ก <laughs> เกือบตายฮะทุกคน แวนไฮเหรอ นี่ไงผมแจกไป แรงจริงว่ะ มันแรงจริง เดี๋ยวผมหาจังหวะดีๆก่อนทุกคน เซอร์เบิร์ด เอ้ยไอตัวนั้นจะตายแล้วนะเนี่ยน้ำแข็งน่ะ เคลียร์ไปฮะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนชุลมุนนะ มีใครหรือเปล่ามันคงจะไม่มีใครดักผมนะ แล้วผมไม่กลับบ้านด้วยครับผมเป็นลูกดื้อนะ นี่ไงโดนไปโอ้โหแต่ไม่ตายฮะ damage ไม่พอแวนไฮอยู่ในป่านั่นแหละ ไม่มีใครเช็คเลยมอทอสมึงวิ่งเข้าไปสิเพื่อน วิ่งเข้าไปหน่อยอีกนิดเฮ้ยในป่าน่ะ เฮ้ย ตรงนี้เลย
โจมตี
ตรงนี้เลย
ฟลอเรนติโน
อันนั้นไง เฮ้ยโอ้โห โอ้เพื่อน อะไรเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่ว่ะอยู่ตรงนี้นี่ว่ะโดนฮะโดนจังหวะนี้โดนไปดิ โดนไปดิเฮ้ยทำไมไม่ตายวะโอ้มันเป็นโอ้พลังเทพเจ้าเหรอโอ้โหไม่เป็นไรฮะเราให้เชลแอนนัทรัมเบอร์ฮะ นั่นไงผมเจออีกแล้วไอ้แวนไฮไอ้ตัวบ้านี่แหละ มันจะชอบสร้างปัญหาให้ผมเฮ้ยผมเล็งแวนไฮไว้อยู่ นี่ไงโดนไปเจ็บอะต้องมีเจ็บบ้างอะต้องร้องโอ๊ย ในป่านั่นแหละ ดีดีซอลมา footwork แล้ว โอ้โหอะไรกันมาเนี่ยอุ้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 ยผมพลังงานหมดดีนะผมมี flicker โอเคโอเคทุกคนโอเคอยู่ผมโอเคอยู่นะผมยังไม่เสียเส้น โอ้ย ตึ้มไปโอ้โหเจ็บ เจ็บเหลือเกิน มันยังไงกันวะเนี่ย โอ้โหเป็นแผนที่แบบว่าอ4นะทุกคนอ4เลยเลนกลางฮะ เคลียร์ creep ไว้ก่อน ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีประเด็น รู้สึกว่าจะมีประเด็นไอ้หน้ารอ ประเด็นไอ้หน้ารอ โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย วุ่นวายมากเลยอะทุกคน เฮ้ย โอ้โหแล้วผมผิดจังหวะนี้ เฮ้ยผมผิดจังหวะนะทุกคนอันนี้คือผมผิดจังหวะนะแต่ผมรอดว่ะผมรอดได้ไงวะ ผมงงนะเอาว่าผมต่อยได้อยู่ผมต่อยได้อยู่ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเดี๋ยวผมกลับยังไงกันดี ผมไปดูป่าเขาดิเขาทำอะไรวะนี่ไงผมเจอแล้ว ผมเจอหน้ารอแล้วไอ้
I believe I can.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันโอ้โหมันดักอีโหเขาแคมป์ผมอะทุกคนโดนไปดิ โดนไปดิ ยังไงกันวะยังไงกันยังไงกันยังไงกันวะ ยังไงกันวะ นี่ไง มันจะอะไรกันนะกันหนามันจะอะไรกันนะกันหนาฮะ เราไม่ได้อะไรเลยฮะ โอ้โหมันแจกใหญ่เลย นี่ไงโอ้ยไอ้แวนไฮแวนไฮโอ้โหเฮ้ย ไอ้แวนไฮ น่ากลัวเกินหนักหนักอยู่มึงเปิดอะไรของมึงเนี่ยบรัมเบอร์ มันหลายตัวซะเหลือเกิน ผมแจกไป แจกหมัดกันไปแจกหมัดแจกเข็ม แล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โหแวนไฮ แวนไฮมันน่ากลัว เฮ้ยผมยังไงดีผมยังไงดี เอ้าโอ้โหโชว์ว่าวฮะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> จังหวะนี้เล่นตลกนะทุกคนไม่มีอะไรมากนะเป็นการเล่นมุกนะทุกคนเป็นโจ๊กเป็นโจ๊ก นี่ไงแกอย่ากันนั้นเลยโดน ใครตายวะ นี่ไงโอ้โห เด็บได้ไหมเนี่ย นี่ไงฟอร์เรน เจ็บตัวกันไป โอ้โห เฮ้ยทำไมมันแรงจังเลยวะเนี่ย โอ้โห เกือบแล้วมึงเกือบแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยมัด โอ้ยดูมันมือลั่นวะมือลั่นมือลั่นฮะมือลั่นทุกคนผมมือลั่น ไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้ก็ถือว่าเราได้ต่อยนะเราได้ต่อยฟรีบรัมเบอร์ว่ามันเสกเฮ้ยโอ้โหแวนไฮ แวนไฮมา ผมแค้นมากเลยแวนไฮตุ้มโดนไปดิเจ็บเจ็บ เจ็บ ฉันตามอยู่ฉันตามแกอยู่ ยังไง ยังไงวะยังไงยังไงก็เคลียร์คีไปดิพี่ เคลียร์คีไปก่อนนะจังหวะนี้บรัมเบอร์
ช่วยดู มอทอส โจมตี
ฟอเรนติโนมาข้างล่างแล้วแต่เราไม่สนใจฮะ
ฟลอเรนติโน
จังหวะนี้ เรามากับนักมวย และผู้เฒ่านะทุกคน ป้มนี้ต้องเป็นของเราป้มนี้ต้องเป็นของเราฮะเราตีป้มจังหวะนี้ เราตีป้มแบบชิวๆนะ แล้วเราจุกออกจังหวะนี้ปุ๊บ ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับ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 ก่อนกลับก่อนเฮ้ยกลับฟอเรนติโนเข้ามาเหรอมาดิมาดิ ยังไงเราจุกจังหวะนี้โอ้ยผมจุกได้อยู่ผมจุกได้ผมหนีปุ๊บปุ๊บโดนบับ โอ้เชิงหนาเหมือนกันนะเรา ทำไมเล่นไปเฮ้ยไอ้บรัมเบอร์นี่ไงบรัมเบอร์เหรอบรัมเบอร์เหรอไอ้หน้าหล่อยังไงสิ มา อีน้องหน้าสวยแล้วผมน็อกสีตัวจังหวะนี้โอ้โหทุกคน ผมจะทำการต่อยหน้าเขานะ เดี๋ยวก่อน อะไรมันขอต่อยหน้าสักหน่อยสิต่อยหน้าสักหน่อยโอ้โหโดน last shot โอ้โหเพื่อนให้มันมา ให้มันมากันให้มันมากัน เดี๋ยวเอาตัวดีๆทุกคนเราต้องเอาตัวบางๆไปโดนใครวะน่ะ เฮ้ยดีดีผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเข้าไปเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาแวนไฮจังหวะนี้ dive ครับผม dive แล้วผมไถจังหวะนี้อัดกำแพงครับผม ถึงกับตัวแบนคน ไอตัวบ้านี่มันยังไงกันวะฮะโอ้เอาตายตายตายเกือบตาย เกือบตายนะหน้าแวนไฮ แวนไฮ dive ดีไหม dive ดีไหม ผม dive นะผม dive ผม dive จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหซากมากเลยนะไอตัวบ้านั้น นี่ไงโดนไปเอาไถโอ้โหจังหวะนี้โอ้ผมไถผิด ไถผิดชีวิตเปลี่ยน ไอ้บรัมเบอร์นี่มันทำไมบล็อกให้เพื่อนดีจังเลยวะแวนไฮมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยฟอเรนติโน เขาหลอยตีป้อม โอ้ไอ้ฟอเรนติโนกับไอ้หน้าหล่อมา นี่ไง ใจเย็นๆพ่อ ใจเย็นๆไว้โอ้โหแล้วแตกไป2ป้อม เจริญฮะ นี่เราจะแพ้เลยเนี่ยเฮ้ยจริงๆเราสู้ได้นะ ตายยากเหลือเกินต่อยไปดิ ต่อยไปดิ อุ้ยโอ้โหอีตัวนี้อุ้ยโอ้ดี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 อมยิ้มช่วยชีวิตไว้ เฮ้ยเฮ้ยไม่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 เฮ้ยไม่โอ้โหทำไมมันรีเลือดนานขนาดนี้วะไม่ไม่ ไม่เฮ้ย เฮ้ย อัดกำแพงสิติดไปดิติดไปเลย ติดไปเลยบรัมเบอร์ ไอ้บรัมเบอร์ มาทุกคน อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอม น็อก ปึ๊บ flicker กลับมาก่อน เฮ้ยบ้านแตกโอ้โหไม่มีจนแพ้เลยเนี่ย โอเคครับทุกคนก็จบกันแล้วนะครับผมกับการเล่นแรชนักมวยนะทุกคนซึ่งเป็นฮีโร่ที่ผมชอบนะแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะเล่นแบบ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวไปฝึกสักนิดนึงก่อนนะครับทุกคนโอเคนะถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคนแล้วก็ผมจะพยายามเข้าไปตอบทุกคนเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีครับ